สวัสดีเด็กๆ ดูนั่นสิ รถไฟของตัวอักษรภาษาอังกฤษมาแล้ว A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z สวัสดีเด็กๆ วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะไปเล่นกัน และสนุกสนานกับรูปทรงสีสันต่างๆ เชิญรูปทรงแนะนำตัวทีละคนเลย ฉันชื่อสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทั้งสี่ของฉันเท่ากัน หมุนฉันได้เลย ฉันไม่กลัว ฉันเหมือนกันทุกอย่าง ฉันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉันชื่อวงกลม ดูฉันหมุนไปหมุนมาสิ เธอจะได้เรียนในไม่ช้านี้ ขอบของฉันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคือวงกลม ฉันคือวงกลม ฉันชื่อสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านทั้งสี่ของฉันไม่เหมือนกัน สองด้านสั้นและสองด้านยาว นับด้ามของฉันตามฉันสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉันชื่อสามเหลี่ยม ขึ้นไปข้างบนจนถึงยอด ลงมาข้างล่างแล้วหยุด วิ่งข้ามไป เรียกฉันถ้าเธอมาถึงแล้ว สามเหลี่ยม ใช่ ฉันคือสามเหลี่ยม โอเค เด็กๆไปกันเถอะ เล่นกับรูปทรงและสร้างบางสิ่งอีก
เย้
พวกเธอมาแสดงทักษะกันหน่อย เราจะสร้างบ้านที่มีรูปทรงสวยงาม ด้านทั้งสี่ของฉันเท่ากัน ฉันชื่ออะไร
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ใช่ วางไว้ตรงนี้เลย ตอนนี้ลองมองออกไป และบอกรูปร่างของหลังคากับฉัน
สามเหลี่ยม
ถูกต้อง วางมันในตำแหน่งที่ถูกต้อง เราเก่งขึ้นแล้ว บอกชื่อรูปทรงที่มีสี่ด้าน สองด้านสั้น สองด้านยาว
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่แล้ว มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเราได้สร้างบ้านที่สวยงาม
เย้
สนุกดีนะ เรามาทำอย่างอื่นกันต่อเลย เราต้องการรถเพื่อจะไปในที่ที่ไกลออกไป เพราะฉะนั้นเรามาสร้างรถกัน
Yes.
รูปทรงอะไรที่หมุนไปหมุนมาได้ไม่มีสิ้นสุด บอกฉันหน่อยได้ไหม
วงกลม
ถูกต้องมันคือวงกลม วางไว้แบบนี้ รูปทรงที่มีสองด้านยาวและสองด้านสั้น จำเป็นสำหรับรถของเรา
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่แล้วมันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้ววางไว้ตรงนี้ รูปทรงอะไรที่มีด้านเท่ากัน เราจะวางไว้ข้างบน
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ใช่แล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัส วางลงตรงนี้เลย เราใช้ทุกรูปทรงเพื่อทำรถแสนวิเศษคันนี้
เย้
สำหรับการพักผ่อน เรามาทำต้นไม้กัน ทำไมล่ะเด็กๆ ไม่เห็นด้วยเหรอ
เห็นด้วยสิ
เรามาเริ่มกันด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดูดีๆนะ เราจะใช้รูปทรงอะไรดี
วงกลม สามเหลี่ยม อะไรดีบอกหน่อยสิ
โอเค เราจะเลือกสามเหลี่ยม ว้าว เป็นต้นไม้ที่สวยงามมาก เด็กๆว่าไง
ใช่แล้ว
เรามาสร้างอย่างอื่นกันต่อเถอะเด็กๆ ไม้กระดกที่สวยงามจะเป็นยังไงนะ
ใช่ เราจะเล่นไม้กระดก ทั้งวันทั้งวัน
ตกลง เราจะเริ่มต้นด้วยรูปทรงไหนดี สามเหลี่ยมดีที่สุดสำหรับไม้กระดก ตอนนี้เราต้องการรูปทรงที่มีสองด้านสั้นและสองด้านยาว
ได้เลย เรามาสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้ากัน
วางลงไปอย่างระมัดระวังนะ ดูสิ เราทำไม้กระดกเป็นของตัวเองได้แล้ว วันนี้ฉันสนุกมากเลย
ค่ะ บ๊อบ เร็วๆหน่อย
เราต้องการทำที่นั่งสำหรับทานอาหาร มาสร้างโต๊ะและเก้าอี้กัน เราจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่อันทำขา วางไว้ทุกมุม ดูดีมาก ขอบคุณสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราอยากได้รูปทรงที่เป็นวงกลม เด็กๆบอกได้ไหม เราจะไปหาได้จากที่ไหน
วงกลม
ใช่แล้ววงกลม วางไว้ข้างบนเลย และนี่คือโต๊ะอาหารที่น่ารักของเรา สวยกว่าที่ซื้อจากร้านอีก ตอนนี้เราจะทำเก้าอี้โดยใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันสวยงามมาก เราจะไปนั่งที่ไหนก็ได้แล้ว ขอบคุณทุกรูปทรง วันนี้ฉันสนุกมาก แล้วเจอกันใหม่ รับรองว่าต้องสนุกกว่าเดิมสวัสดี ผมบ๊อบ วันนี้ผมจะมาสอนนับเลข ขึ้นมาบนรถสิ แล้วเราไปนับเลขด้วยกัน หนึ่ง รถตู้ หนึ่ง สวัสดีหนึ่ง สอง นาฬิกา หนึ่ง สอง สวัสดีสอง สาม เหยือกน้ำ หนึ่ง สอง สาม เฮ้สาม สี่ พระอาทิตย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ โย่สี่ ห้า ร่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ห้า หก ส้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สวัสดีหก
¿Cómo estás, Bob?
เจ็ด แอปเปิ้ล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สวัสดี เจ็ด แปด หมวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สวัสดีแปด เก้า อมยิ้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้เก้า สิบ ลูกบอล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้สิบ เรามานับเลขพร้อมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฉันคือรถไฟรูปทรง ปูนปูนปูน ฉันคือรถไฟรูปทรง นายวงกลม นายวงกลม คุณหมุนหมุนไปหมุนมา คุณหมุนได้บนสนามหญ้า และคุณหมุนได้รอบตัวเอง นายวงกลม นายวงกลม คุณหมุนหมุนไปหมุนมา คุณหมุนได้บนสนามหญ้า และคุณหมุนได้รอบตัวเอง นายสี่เหลี่ยมจัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่า ดูแลสี่ด้านให้ดี และมุมทั้งสี่ด้วยล่ะ นายสี่เหลี่ยมจัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่า ดูแลสี่ด้านให้ดี และมุมทั้งสี่ด้วยล่ะ นายสามเหลี่ยม นายสามเหลี่ยม หน้าตาเหมือนพีระมิด คุณจะไม่ไปกับเราหรือไง ดูอย่างนายจัตุรัสสิ นายสามเหลี่ยม นายสามเหลี่ยม หน้าตาเหมือนพีระมิด คุณจะไม่ไปกับเราหรือไง ดูอย่างนายจัตุรัสสิ นายดวงดาว นายดวงดาว เมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมาย แต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกิน นายดวงดาว นายดวงดาว เมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมาย แต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกิน นายสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรามาสนุกกันไหม รถของฉันสะดวกสบาย และมีรูปร่างเหมือนคุณ นายสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรามาสนุกกันไหม รถของฉันสะดวกสบาย และมีรูปร่างเหมือนคุณ นายวงรี นายวงรี สวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถมีเพื่อนมากมายเชิญคุณไปด้วยกันสิ นายวงรี นายวงรี สวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถมีเพื่อนมากมายเชิญคุณไปด้วยกันสิ บายบายเด็กๆ เฮ้เด็กๆไปสวนสัตว์กับรถไฟบ๊อบกันเถอะ คุณพ่อชวนพวกเราไปสวนสัตว์วันพรุ่งนี้สวนสัตว์วันพรุ่งนี้สวนสัตว์วันพรุ่งนี้คุณพ่อชวนพวกเราไปสวนสัตว์วันพรุ่งนี้และเราอยู่ได้ทั้งวันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์แล้วพวกเธอล่ะเธอล่ะเธอล่ะหรือเธอจะไปด้วยกันด้วยกันด้วยกันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์ ดูช้างกับงวงยาวของมันแกว่งไปมาหูอันใหญ่กับงวงแกว่งไปมาหยิบถั่วมากินด้วยกันแกว่งงวงอันยาวและเราอยู่ได้ทั้งวันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์แล้วพวกเธอล่ะเธอล่ะเธอล่ะหรือเธอจะไปด้วยกันด้วยกันด้วยกันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์ ดูพวกลิงทั้งหลายมันร้องเจ๊กเจ๊กเจียกกระโดดไปรอบๆและร้องเจ๊กเจ๊กเจียกหอยโหนเดือหางยาวๆฮึบฮึบฮึบและเราอยู่ได้ทั้งวันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์แล้วพวกเธอล่ะเธอล่ะเธอล่ะหรือเธอจะไปด้วยกันด้วยกันด้วยกันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์ นั่นมีดำตัวใหญ่มันฮับพับอภับฟินคนของมันหนักมากมันฮับพับอภับฟินอย่าดัดไปไกลเจ้าฮับพับอภับฟินหรือเธอจะไม่อยู่ทั้งวันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์แล้วพวกเธอล่ะเธอล่ะเธอล่ะหรือเธอจะไปด้วยกันด้วยกันด้วยกันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์ แมวน้ำทั้งหลายในสระร้องอุ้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 งไล่จับปลาและร้องอุ้งอุ้งอุ้งเหล่าแม่น้ำตัวน้อยร้องอุ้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 งและเราอยู่ได้ทั้งวันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์แล้วพวกเธอล่ะเธอล่ะเธอล่ะหรือเธอจะไปด้วยกันด้วยกันด้วยกันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์ พวกเราอยู่มาทั้งวันและฉันเริ่มจะง่วงนอนขึ้นไปนั่งบนรถแล้วก็นอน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 ถึงบ้านแล้วก็ไปนอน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 เพราะเราอยู่มาทั้งวันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์แล้วพวกเธอล่ะเธอล่ะเธอล่ะหรือเธอจะไปด้วยกันด้วยกันด้วยกันพวกเราจะไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์